คันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากๆเลย 80,000 กว่าโลเองค่ะ ตัวไฟจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟหรี่เป็น LED ล้อแม็กของเลนะคะ ขอบ 18 ยางดันลอปใหม่ๆเลยปี 2023 แม็ก liner ก็คือสภาพดี ตัวนี้จะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ USB ได้นะคะ CD ก็ฟังได้เหมือนกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เสน่ห์ เราอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่จะพามาดูกันสวยๆเลย กับเจ้าคันนี้เลย TOYOTA HILUX REVO Z Edition ปี 2019 นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดามาดูรถกันค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำเงาตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ อันนี้ตัว สเกิร์ต สวยๆไม่มีรอยแบบนี้เลย แล้วก็ตัวไฟจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟหรี่เป็น LED แบบนี้เลย ตัวไฟตัดหมอกไม่มีนะคะ ตัวล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กของเลนะคะ ขอบ 18 ตัวยางจะเป็นยางดันลอปใหม่ๆเลยปี 2023 สติกเกอร์ครบ สติกเกอร์ครบ ตัวกระจกจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้า ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ คันนี้นะคะจะเป็นOpen Cab ก็คือเปิดได้แบบนี้เลย เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวรอยบากกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ รอยบากยังอยู่ครบ ไม่เคยชนหนักเลยคันนี้ บอกเลยว่าสวยสวยเลย แล้วก็ อันนี้เป็นดีเซลนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิด มาดูด้านหลังกัน เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็สวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเลยค่ะ ตัวไฟก็ยังสภาพดีนะคะ สภาพดีสภาพดีเลยแหละ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ก็คือครบ ตัวเปิดที่เปิดท้ายกระบะจะเป็นโครเมียมนะคะ นี่ แล้วก็ ในส่วนของตัวแม็ก liner ก็คือสภาพดี เสียงแน่น ๆ เลยค่ะ ท้ายแน่น ๆ มาดู นี่คันนี้มียางอะไหล่แถมไปให้ด้วยค่ะ โคตรคุ้มบอกเลย แล้วก็ด้านนี้ มาดูด้านนี้กัน เห็นไหมคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยบุบไม่มีอะไรเลย ไม่มีรถไม่มี <laughs> ล้อเล่น แล้วก็มาดูชุดเครื่องคู่มือกันค่ะ ชุดเครื่องมือ คู่เครื่องมือ ดูชุดเครื่องมือครบ ครบ ของจริงไม่ติงนัง เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันมาภายในบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เรามาดูในส่วนของตัวคอนโซลบ้างดีกว่า ตัวคอนโซลก็คือสภาพดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะมีที่เก็บของตรงนี้ให้ด้วย แล้วก็ ตัวชุดคู่มือก็คือมีครบเลย ครบ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นของคันนี้จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ ตัวนี้จะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ USB ได้นะคะ CD ก็ฟังได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ รถคันนี้จะมีโหมดขับขี่ 2 โหมดก็คือโหมด Eco แล้วก็ Power ด้วย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ Power ค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากๆเลย 80,000 กว่าโลเองค่ะ เราไปดูห้องเครื่องกัน บอกเลยว่าห้องเครื่องนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะคะ ฟิตฟิตไม่รั่วไม่ซึม ถ้าซึมก็จะเป็น แบบนี้
โอเค
คันนี้นะคะ ใส่ท่อแต่งให้ด้วยไปฟังเสียงกัน ในส่วนของตัวคานนะคะ คานเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ดูจากอันนี้ได้เลยค่ะ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะคะ แผ่นเพจ แล้วก็ตัวฝากระโปรงก็ไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันดูจากตัวน็อตได้เลย มีตัวกันความร้อนให้ด้วยสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ แล้วก็ทางเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย คันนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 375,000 บาท แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ เราลดไปเลย 30,000 บาท เหลือ 345,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 6,000 ต้นๆ ตลอดอายุสัญญา และยังไม่พอนะคะ ทางเรายังฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ เพจ Facebook ของเราจะมี 3 เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทาง ตามนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์แล้วก็ทักเพจเข้ามาได้เลย บ๊ายบาย